แกดูสิ สวยปะราคาแบบเห็นแค่นี้ราคาเป็นล้าน
เฮ้ยมึง
อะไรมาก็เสียงดังนะมึงอะ
เห็นไอบีปะ เห็นไอบีปะ
ไปไหนแล้วอะ
น่าจะเข้าห้องน้ำมั้งทำไม
ห้องน้
ดีเลย
วะ
มีอะไรจะบอก
อะไรอีกอะเรื่องชัวร์ๆแน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่อง
่
ใช่
ช่วยๆใจสักกรินได้เลยนะจ๊ะน้องสาว ก็คือว่าตอนเข้ามาเนี่ย เห็นไอเมย์มันซื้อลอตเตอรี่อยู่ เออ
แล้วไงวะ
แล้วเลขในลอตเตอรี่มันอะมีอันนี้อันนี้เลขนี้เลขนี้เลย
อ๋อ เออเห็นอยู่
ใช่
ำ
แอบเห็นอยู่
อันนี้ก็ไปแบบเขาเรียกอะไรอะอันเนี้ยเว็บปลอมอะเข้าใจปะเออให้แบบเลขมันถูกซะหน่อยมันจะได้ดีใจ คนที่ไม่เคยถูกหวยอะเนาะเออ แต่เลขที่ถูกก็ไม่ใช่อันนี้หรอก ก็แกล้งไงพวกแกงแกงแกงอะต้องแบบ fake fake เข้าไว้แสดงอะ inner เข้าใจไหม
มึงก็ร้ายเหมือนกันนะเนี่ย
acting
เออ ตัวบงการเลยเนี่ย
แกจะแกล้งมันแค่นี้จริงๆเหรอ
อ่ะ
ก็
อีนี้อีกคนนึงแหละ
หลอกใช้เงินมันไง
ยังไง
ถูก ใช่
นี่ก็ชั่วเหมือนกันนะครับน้องๆ
กูว่าช่วยทั้งกลุ่มนี่แหละมาต่อ
แล้วจะหลอกแค่นั้นเหรอ
แล้วไงต่อเอาเอาอะไรอีกอะ
มีแผนอะไรอีกอะ
เอาหลอกทั้งทีมันก็ต้องหลอกให้ยิ่งใหญ่ไปเลยสิ
พี่น้ำนี่ชั่วกว่าหนูอีกนะ
ยอมว่ะ
ก็คือรวมกันนั่นแหละก็ได้เหมือนกันหมด
เอายังไงไหนเล่า
ก็เอางี้ถ้ามันถูกใช่ไหม เราก็นัดมันไปเที่ยวทะเลจองไปเลยพูลวิลล่าหลังนึง
อ๋อยุอะไรแบบนี้ใช่ปะ
ห้าหลังแม่ง งั้นต้องค้างคืนหน่อยเหรอปะสองคืนสามวันไหม
ใช่
บุฟเฟ่อะไรแบบเนี้ยเออ
บุฟเฟ่ต์ตบท้าย แล้วก็ต่อด้วย
เออ
อยากได้กุชชี่พอดีเลยอ่ะ
ดินเนอร์
เออ
มีของอยากเต็มไปหมดเลย กูอยากได้เพนดอลล่าออกใหม่อ่ะ สวยมากใช่ปะ
เดี๋ยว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 ว่ารีบเอาโทรศัพท์ไปวางไว้ที่เดิมไหมเดี๋ยวแตกจะแตก
อย่ามองนะอย่ามีพิรุธนะทุกคน
มือเราเป็นจริงนะ ไม่เสร็จ
นี่นะจ๊ะ เรื่องชั่วๆไว้ใจสักกัน
มายังอ่ะ
ชั่วจริง ๆ เลยนะ
เอามาเมาส์กันต่อเห็นว่าเนี่ยตอนเดินเข้ามาเห็นโม้อะไร
ขอขอต่อ
ซื้อลอตเตอรี่แล้ว
ไปไหว้พระมาแล้วเขาบอกให้ซื้อเลขนี้มา
ก่อนแล้วไง
อันนี้ไงสี่โมงแล้วนี่ใช่ไหม
อืมสี่โมงแล้ว
เนี่ยฝั่ง
รางวัลที่หนึ่งศูนย์
ศูนย์
แปด
แปดเออ
เก้า
มึงเก้าอีกสามตัวเนี่ย
สี่
สี่ว่ะ
สี่
สี่
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
มึงหนึ่งนึก
มันสนใจกันอยู่
สี่
กูถูกรางวัลที่หนึ่ง
ศูนย์แปดเก้าสี่หนึ่งสี่รางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยดีดีใจ
ต้องจองโรงแรมแล้วป้าต้องจองโรงแรมแล้วไหม
ต้องไปเที่ยวแล้วต้องจัดทริปแล้วป้าต้องเลี้ยงแล้วป้า
มึงไม่ถูกจริงปะเนี่ยจริงอยู่นี่
ตรงจริงเนี่ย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 ดู
อย่างนี้ต้อง
ทะเลทะเล
ทะเลทะเล
กูจะใส่บิกินี่เลยบิกินี่สวยๆอ่ะ
เออ ซื้อบิกินี่เลยมึงคนละชุด
เออก็มา ดีมากเลยมึงไปไปถูกจริง
ไปไป จองที่พักเลย โทรบอกแม่มึงก่อนเออ
โทรบอกแม่
บอกแม่มึงว่ามึงถูกหวย
ฮัลโหลแม่ถูกละอยากจะบอกว่าวันนี้มีข่าวดีอะอยากจะบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเต็งเต็งศูนย์แปดเก้าสี่หนึ่งสี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งค่ะแม่
อะไรอะไรนะ
อะไร
รางวัลที่หนึ่งออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกบ้าไปแล้วไม่ใช่นี่ก็เมื่อกี้หนูตรวจเนี่ยมันถูกเป๊ะๆเลยศูนย์แปดเก้าสี่หนึ่งสี่เนี่ย
เออ ใช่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 อันเนี้ย
แม่ดูผิดวันหรือเปล่า
มึงลองตรวจใหม่ดิ
ตัวใหม่
เข้าไปใน Google เลย
แม่น่าจะผิดหรือเปล่าฉันน่ะไปตรวจจากเว็บดังมาเลยนะ
เออแม่ เม แม่คนแก่ดูไม่รู้เรื่องหรอก
ลองเช็คอีกรอบไหม จะดีกว่าพวกเราได้ไง
เออ
เช็คอีกรอบดีกว่ามึงจริง
เอ้ยกูว่าไม่ต้องเช็คหรอกมัน
กูเนี่ยเช็คมาให้เนี่ยกูมีกัน้กี่ตา
แล ว
มึงดูนี่สองสี่หกแปดสิบเออ
เออเนี่ยสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบหก
ตา
กับแม่แกอะที่แบบสายตาใส่แว่นน่ะ แกจะเชื่อเขาเหรอ
ตาเป็นต้อ
กูตรวจมาให้แล้วนะเว้ย ไปดีมาก
เออ เราเป็นเพื่อนกันมากี่ปี
ไม่เป็นไรหรอกนะก็เชื่อเพื่อน
เออ
แต่กูอยากไปเที่ยวอ่ะ
อยากไปเที่ยวไปโรงเรียนเลยได้ปะ
เที่ยวเออ
โง่กันจริงๆเลย เออ
มึงขอโทรศัพท์หน่อย
โรงแรมมองยัง
เออแบบเนี่ยกูอยากกินบุฟเฟ่ต์อะมึง
ก็จัดไปเลยสิคะ
เจเม เจเม
อะไรจ๊ะ
เพื่อนอยากได้กุชชี่ค่ะ
ก็ไปเลยสิคะ
ทำไมกูตรวจมันคนละเลขอะ
อะไร
ไหน
อะไร
เข้าเว็บเหรอ
มึงมันมั่วหรือเปล่าตามึงเป็นต้อหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมไม่มีอะไรเลย
มึงดู พวกมึงหลอกกูใช่ไหม เว็บผิดแล้วอ่ะ มึงมันออกอะไรมึงดู ห้า ห้า สอง สอง เก้าหก
มึงแม่กูโทรไปซักผ้าแล้วอ่ะ ลืมลืมซัก
อีนี่